ทรัพยากรธรรมชาติทุกหน่วยนะครับ อาจจะเอ่ยนามได้ไม่หมดนะครับ วันนี้เห็นว่ามี 9 หน่วยงานใช่ไหมแล้วก็ทีมตำบลหมู่บ้านจากทีมผู้ใหญ่เนี่ยเรามีชุดเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ 200 ได้ไหมวันนี้ น่าจะประมาณ 200 คนนะครับ ที่ร่วมกันทำงานคาดว่า จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับคริสต์หรือว่าศาสนาแล้วแต่ที่เราเคารพนับถือท่านก็ช่วยกันภาวนาบนบานร้องขอนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือได้โปรดอภิบาลคุ้มครองพี่น้องมันนี้ทั้งสองท่านให้เดินทางกลับมาโดยอย่างปลอดภัยคุ้มครองเจ้าหน้าที่คณะจิตอาสาประชาชนที่ร่วมกันทำงานตรงนี้ทุกคนให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยเดินทางกลับ
มันนี่เราจะเป็นชนกลุ่มน้อยแต่ก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ยืนตามชุดที่ทางหัวหน้าเขตได้แบ่งไว้แล้วทั้งหมดและใช้กำลังผสม9 ชุดครับที่แบ่งไว้9 ชุด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาให้ไปยังไงอ่ะ เขาให้ไปยังไง
จัดปนั้น
เขาไปอาซัดเหรอ เป็นปกติใช่ไหม
คนที่ขึ้นไปนะครับต้องรู้จักกันทั้งหมดนะในชุด
ไม่รู้เลยตา
เล่นก่อนเล่นก่อน
นะครับต้องรู้จักกันนะครับถ้าไม่รู้จักไม่ได้นะครับ
เป็นปกติใช่ไหม
ไม่รู้เลยมันมีปกตินี่จ้าไม่รู้เร็วกันไม่รู้ แล้วมันจะปื้รู้กับมันเดินเองแต่ว่า
ชุดกู้ภัยนะกู้ภัยที่ขึ้นป่าก็มาทางนี้ด้วยนะครับชุดกู้ภัยทั้งหมดนะครับที่จะขึ้นเขา
มันไปเองไม่ใช่เราไปไม่ใช่เราใจ
อ่า
นะครับ
ดอก
อ่าเขาไปหาแต่เขาให้ไปนั่นใช่ไหม
มัน
ชุดกู้ภัยที่จะขึ้นเขามาทางนี้
ตรงปนั้น
ปกติเขาไม่ได้ให้ไปแบบนี้ใช่ไหมเขาไม่ได้ชุดแบบนี้ใช่ไหม
ด้วยนะครับ
บ่มาไปก่อนมาบ่มันลงลบก่อนบ่มาตีมาคืนบ่มันลบ
มันมาคืนละลบ
อ๋อไปคืนมาคืนนึง
มันมาคืนละลบมาคืนละลบแต่นี่คือมาไล่วันคือมันมาบอกทุกวัน
อ๋อคืนล็อกแต่นี่ให้ไปไล่วัน ให้ไปกี่วันไหนเดียวให้กี่วันประมาณ
มันแบบมาบอกว่า
7 วัน
7 วัน
7 วัน
ค่ะ
ซึ่ง พวกเราได้ตามหาไหม
ไม่รู้เลยกับน้าไม่พบเลย
ตามมาทุกวัน
ตามหาไหม
กู้ภัยไปขึ้นไปครับกู้ภัย
ตามมาทุกวัน
อ๋อตามหาทุกวันนะ
ขึ้นเขาเลยครับแล้วขึ้นเขามานี่เลยครับ
กาตามมาไปตึงเก้าหัวจางแล้วกะก็เคลื่อนหัวจางแล้วคือไม่มีก่อกล้วยแล้วไม่มีรอยคุดว่ามันเลย
ไม่มีร่องรอยเลย
กาไม่มีร่องรอยเลยที่มันลงมาบอกที่บ้านว่ามันคือไม่มีร่องรอยไม่เห็นก่อกล้วย
อ่า อืม
ซึ่งนี่มันมาบอกว่าคือเลยเพราะว่า
ผิดปกติใช่ไหม
กาซึ่งพอวันเย็นก็คือเลยโตตามโบมันว่าไม่รับตีซึ่งเนี่ยก็เรียกว่าน้ำเนินคือว่าโตห้าน้ำเปื้อ
อืม
เอาชุดแถวละ9 แถวละ 4 คนร่วม4คนที่เหลือเนี่ยตรงนี้นะครับ 1 ถึง
โตห้า ข้อต่อแล้วคือได้แจ้งความได้แล้ว กา
ว่าให้
4ครับ
มาง่ายไปไล่วันแล้ว
คาดว่า
กา
เขาไปลงหรือว่าเป็น
คาดว่า
คาดว่า
นึกอย่าน่าจะเสียชีวิตแล้วแต่นึกอยู่
สาเหตุที่เสียชีวิตมาว่า
นึกว่าเชี่ยวแบบว่าหลังที่กลัวว่าโบแต่ว่าสัตว์นึกว่าอีเป็นสัตว์อะไรกลัวว่าเขาโดนยิงได้เป็นนั่น ที่ไปไล่ๆวันนั้นแต่จริงมันจะไปลบมามันลบมาจัดเตียงทุกวัน
อ๋อ อ๋อ อืม
ที่บ้านนะ
อ๋อซึ่งหาเป็นไรกับ
กา
ปกติก็อยู่ในหมู่บ้านเรานี่นะ ใช่ไหม
ใช่ก็โยน้ำตกไปวันกับก็โยน้ำตก
ไม่จำติดเลย หัวกลางบน
หัวหน้าชุดดูแลลูกชุดเองด้วยนะครับ ไป72กับ74นะครับ
คือไปย่าไม่มีวิทยุ ผมตั้งต้นมาจากการ
081-867-3243ครับเป็นเบอร์นายอำเภอครับ ถ้าเจอแล้วโทรมาบอกผมทันทีผมจะได้ประสานกับชุดต่างๆไม่ต้องค้นหากันต่อนะครับ สำหรับข้าวเที่ยงนะครับข้าวเที่ยงนี่พวกเราค้นไปเองแต่หลังจากพวกเรากลับมาช่วงเย็นนี่ ผมจะเตรียมไว้ให้นะครับทั้งหมด70
ลืมไปเด็ก
ไม่ได้เดี๋ยวพี่เฟิร์สบอกว่า
ก็ตั้งอยู่ กาเหมือนกับว่า ใช่ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ ที่ได้หน่อยข้างหลังอย่างเครื่องว่ารออยู่เลย
ที่หมายด้านหน้า
โอ้ เดินเปล่าเยอะกันแล้ว เก็บไปนั่นเลย ถ้าเก็บไปนั่น ลงไม่ได้ ยังไม่
ก้าวเลยครับตอนนี้ผมอยู่บนเขา โต๊ะ ครับครับ ครับ
อ๋อนี่ตั้งติด
กล้อง
ครับ ไป ขึ้นรถไปก่อน
บุบอกตัวตั้งนี้นี่ตำเนี่ย
เดี๋ยว น้อง
มายืนตรงนี้
มันกับมันเหมือนกันหรอ ข้าวรูเนี่ยมัน เป็นข้าวด้วยกันเนาะ
กูไปเข้าไปแล้วมือรูตัน ครับ
รูนี่นะ
รูนี่ตัน
ไม่บีถูกมันกันนะเข้าไปเลยมาลูกข้างหลังดูข้าวไปได้พวกนี้ข้าวไปเลยมันเป็นลูกอยู่เป็นมันก็เป็นลูกอยู่เป็น ครับตรงมาเลย ลูกอยู่ มันเนี่ยเราค่อยเล่ได้แล้วพวกนู้นอยู่ทางลูกอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันตรงกันพอดีกับลูกเดี๋ยวบอกก็อยู่
เข้าไปเร็วเข้าไป
เห็นมา
เข้าไปช่องคุณแล้ว
ซึ่งว่าตัน
เป็นรูนู่นไปได้อย่างเดียวที่คนไปไม่ได้ ตัน
นี่มันเป็นอะไรกันมันนู่นตึงอยู่นี่
เฮ้ยที่เขายืนนี่ตรงนั้น
มันซึ่งอันนี้พวกนี้แมงวันบินก้าวอยู่ มันบินตรงมารูนี้เลย แต่วันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่ามันก้าวต่างงานมันก้าวได้ไหมไม่รู้มองไม่ได้
เบอร์เคลียร์มันเลยครับ
เบอร์
เมื่อมันเร็วเคลียร์
มันเบอร์ตรงนี้
200ถ้ามี200แต่ว่าลุงไปดูต่างวันจริงกัน ตรงนี้เหลือเป็นได้มั้ย จบไม่มีร่องรอย
เล็กเกิน
เล็กเกิน
ดูทางนี้นะไม่ใช่
มันจะหลบ เฮ้ยมันเดินขนาดไหน คือถ้าสมมติเราไปพบต่างได้แต่ว่า
มันหวานใช่ไหมมันมือมันถึงลูกเบสนะกันนี้ข้างหลังอาจจะฟางแต่มันลูกแถวขานี่ แต่ลูกมันลูกเยอะถึงมันเป็นลูกเก็บแต่นี่มันตามซัดไง
โมนี่มันเคยนี่ตอนยิงมันร้อยเลยมันก้าวไป
มันกลางก็ไปงอนมันก้าวไปข้างใน
ปรับตัวก็ไม่ได้บางที่นะ
มันถึงอาจจะว่าอีกคนหนึ่งก้าวตามไป
เอาตาม
เออไม่บอกก้าวไปถึงไปตาซัด
ไม่บอกตัวนู้นก้าวไปแล้วนู้นปล่อยอยู่ลบไอ้นี่ติดอยู่แล้ว
แต่ไม่หรอกพี่
เลยตามมาช่วย
บางที่ไปนี่ก็ได้ที่ก้าวถึงตามหมูดินก๊อบอะไรนู่น
มันเลี้ยวยาง
เลี้ยวไม่ได้ที่มันก๊อบปักเดียวก็ก๊อบนึงไม่ได้เหมือนไปช่วยกัน
หัวหน้า
แต่นู่นติดกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลบไม่ได้
ไม่ได้
นี่น้ำหนัก
ไม่ต้องมาไม่ได้
ไม่ปล่อยอ่ะตรงนั้น
มันลูกนกไอ้นกมันก็มัน
เดียวสิก็ปวน
อยู่เต็มเลย
ไม่ก็นี่ได้ว่าต้องได้โปมันเด็ดการนุ่งเล่นเลยกะเล่นก้าวลู มันตามที่ไอ้ที่ไอ้คนนั้นก่อนขึ้นมาเอา
มันมันเก็บเลย
มัน
รอยนี่รอยรอยรอยกุยรอย
รอยกุยเลย
มันไอ้นั่นรอยกุยเนี่ยมันจะไม่จ่ายจ้ารอยกุยก้นนี่
รอยกุยเลย
น่าว่ามันกุย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ได้แต่มันนะตรง
ได้แต่มัน
นั่นลงไปลงไปให้
มันมีต่างแยกต่างไรไหมพี่
อันนี้แยกกันติอันติ
แยกตรงนั้นใช่ไหม
มันดีนี่แยกดิแกเป็นกว่าใจมัน
โอ้
อันนี้
แต่ว่าลงได้ไหมล่ะ
ลงได้
ลงกับยืนแต่มันนี่
นายลงไปยืนเต็มนู่นได้กับวันมันกว้าง
อ๋อ
ลงมาตามเบอร์ไม่เจ็บมีได้
ดูไหนพี่
บินก้าวไปดูนี่เป็นบินขึ้นบนบินว่าเนี่ยบินก้าวบินลง แต่ปัญหามันรู้ก็รู้จะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวรู้ต่างก้าวอยู่ตรงไหน
กลิ่นแรงมากเลยตรงนี้
นั่นแกงเนี่ยนะไม่ว่านี่บินก้าวด่วน
อ๋อค่ะ
มันได้ไงอ่ะนี่พวกไม่อยู่นี่กัน
ตัดปางกลับบ้านเลย ขึ้นต่างเนี่ยต่างลงไปว่า
มาแล้วหมดเลยครับได้รวมเป็นคนงานของทุกหน่วยนะครับ
ต่างลงว่า
มายืนเลยครับรวม
ไม่เป็นอย่างนี้เป็น
มาครับอันนาไปหลังนู้นครับอันนาไปหลังนู้นมานี่เลยอันนาไปหลังนู้นครับ
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ซื้อเราขึ้นไปทีเดียวกันไม่ซื้อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อสักทีมก็ได้
เดี๋ยวครับ มาเลยครับมาเลยครับ
ได้กีตาร์
ง่ายขึ้นไปกันนู่น
มา
มาแล้วเก๋
มาวังยิ่งกลิ้งอย่างเดียวนี่
ไม่มี
อยู่เราได้ไหม
ไม่รู้ว่าผมให้ด้วยปะ เนี่ย
ไอ้นู่นพออยู่ตาดู ไอ้จุดนั่น
จุดอยู่นู้นอ๋อ
อ้าวนู่นต้องปีนนู่นแล้วเหรอ
เชือกมีเชือกจะขึ้นไม่ออก
จับหัวไม่จับหัว
ดึง ยันนะยันนะ ไม่ยุ่งกับเราโอ้
ไม่ยุ่งกับเราเบื่อเราก็ไม่ยุ่งปะลัง
วันนี้ตำรวจ ลงจุดดี
ก้าวไปได้ก้าวไปได้เลย
แม่ก็นั่นแล้วเต็มที่
นี่การไหนลองนี่
กลิ่นนะ อันก้าวไปตั้งลงก้าว ไอ้นวลดูยัยนวลคือตันเหรอ
หนูนี่มันจะเป็นนี่หนอลงมาซึ่งมันจะทำให้เก็บตีตั้งตรงนั้น มันจะเก็บตรงนั้นแต่ว่าลองนี่คือมันเวอร์ไปหมดเลย มันจะเป็นลอง
เราต้องตำปลูไปยาทั้งกล้านก้าวไปเหรอ
มันต้องหมดๆมันต้องจะกัดนี่ออกก่อนนะคิด
ต้องตัวเล็ก อ๋อ
กลางก้าวไป
โอเค
โอเคว่าไม่แย่งดีกว่า
แย่งเลยผมมันนี่เองแย่งเลย
แย่งอันนั้นวัวพวกผม เดี๋ยวเราไม่แย่งดิ
มันดำๆมันใช่ไหม
บ่ปิ้วมันก็มันวันนี้เนี่ยพวกนี้
ไม่นิ่งเลยวะ ตรงนี้ก็ไม่ตรงนี้ตรงนี้
ตามอากาศก่อนวะ
เออลองมันแหลกครับเอง
ตัวไม่ ผมก้าวไม่ได้
สู้มาถึงมา หลายอันเต็มไปเลย
ใส่ไล่สุดเลยยาวๆมา
เดี๋ยวอยู่ในนี้ไปเลยตัวนี้ไก่ก้าวนี่เปลี่ยนคนมั้ย
ทำไมบอก
เอาแจ็คเอาแจ็คเก็บเลยนะ
เคยมีเม็ดบ้างไหม
ไม่ปิดอี
ไม่เลยแล้ว
ลงไม่ได้ลงเลย
ทำตั้งแต่รักเลย
ทีเดียวไม่ได้จัดแก้วเลย ไม่ น้องอย่างไว้ประมาณนะ ก็อย่างไว้ ทุ่มคลองมาได้ไหมไม่น้องไม่ต้องออกมา
มันฟื้นน้ำแพงหนึ่งเดียว
มันอยู่
ล่างขึ้นได้เดี๋ยวน้ำเรื่อง
เป็นลืบลงไป
มันมุน
น้ำเรื่อง
น้ำเรื่องมันลงกลางล่างเลย
มันนี่บังวิเดียวมุมนี้
มีเสาหินบังอยู่ก็มันอยู่ในลืบเข้าไป ลึกประมาณต่อได้เข้าไป
จากนี้ไปถึงตรงนี้นั่นประมาณสัก2 เมตร
2 เมตร
มัน
แต่ก็เป็นช่องแคบๆเข้าไปเป็นใช่ไหม
มันเป็นจองเก็บแต่ว่ามันคนเราก้าวไม่ได้
ตรงกลางนี่มันขึ้นมาดีมากเลยตรงนี้แต่ลงเรียนลงได้เราต้องดำอยู่ที่แรกแต่ถ้าตรงนี้ชัดก็ใช่ตรงนี้แต่ก้าวเข้าหน้าไม่ได้
นี่ก็นั่นว่า
มันไม่ไปต่างนี้อยู่เลย
กองแบบนี้ ซึ่งทีนี้เอาไม้นี่ขึ้นรึกว่าถึงไตกว่าเลย
ไม่เล็กเดียวมันชัดเลยมันมีกล้องอยู่มันเปิดได้เลยได้ไหมวะเป็นรูป
นี่กวาดไปเลยกวาดท้ายนี่เลย
มองไม่ตกเดี๋ยวตะก่อยล็อกเป็น
เลยกลับมาเลย โอเคโอเค
นี่หลับตอนที่
ลงไปครับลงไปลงไปลงไปเกี่ยวอุปกรณ์เกี่ยวอุปกรณ์เกี่ยวอุปกรณ์เอ้า
ยังไม่ชัดยังไม่ชัดเดี๋ยวลองเปลี่ยน
เกี่ยวอุปกรณ์ครับเกี่ยวอุปกรณ์ อันนี้กำลังสบายกวน โอ้ฮะ
เอาครับรับที่รับที่
ครับอุปสรรคในการค้นหานะครับ ก็นำทีมก็หลายนายอยู่นะครับ อุปสรรคอันดับแรกคือ ทางที่ก็ มันนี้เขาเข้าได้ แต่บุคคลอย่างเราเข้าไม่ได้นะครับ มันช่องทางมันแคบ แล้วก็อีกภาวะหนึ่งคือภาวะอากาศหายใจนะครับ ด้านในอากาศไม่มี นะครับ น่าจะเป็นอันตรายต่อกลุ่มมันนี้ที่ว่า มาล่าสัตว์ดังกล่าวนะครับ
เมื่อกี้ที่เราใช้กล้องค้นหาส่องเข้าไป ผลเราเจออะไรบ้างคะ
ครับไปเจอก็เป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าแล้วก็ ซากกระดูก ไม่ทราบว่า ผมน่าจะยืนยันได้นะว่าเป็นของมนุษย์นะครับ แต่ว่าเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ใจกล้องนะครับ ใช้ก็ความยาวก็หลายเมตรอยู่นะครับ อยู่ในภาวะมืดด้วย
จากจุดปากถ้ำไปจนถึงจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นซากของมณิ
ครับ
ระยะห่าง
ผมว่าประมาณ 12 เมตรนะครับ
12 เมตร แต่ว่าคือคนไม่สามารถที่จะ
ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ
แล้ววันนี้เรา ตกลงกันว่ายุติหรือว่ายังไงคะ
ครับตกลงในที่ทีมค้นหานะครับ ทั้งบปทั้งป่าไม้ทั้งกู้ภัย แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ก็ถือว่ายุติการค้นหานะครับ คือค้นหาเจอแล้วผมว่าเจอแล้วนะครับ มีหลักฐานคือภาพถ่ายนะครับ ตามกล้อง
แต่ไม่สามารถ
แต่ไม่สามารถกู้ซากขึ้นมากลับได้นะครับกู้ซากได้
คือมันเสี่ยง
เสี่ยงครับสภาวะเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานครับ